Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับรายการมวยไทยไฟเตอร์และในคู่ที่ หก ของเรา นักชกไทยเจอกับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส และก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้นักชกฝรั่งเศสนะครับ ขอให้ใช้ชื่อเขาว่ากูกี้เคอร์โนแทนที่จะเป็นชื่ออังเดรกูสนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อที่อยู่ในหน้าจอจะไม่ตรงกับชื่อที่ผมประกาศนะครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a French warrior fighting out of the blue corner, twenty-three years of age, running at Chakrit B K K Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Gugi Kano. Ladies and gentlemen, introducing your French warrior fighting out of the blue corner. twenty-three years of age, ladies and gentlemen, Gugi Kano. And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Uttaradit province, fifteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Chef To Hung In. Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Uttaradit province, fifteen years of age, Chef To Kung In.
เอาละครับผู้ชมครับในคู่ที่ หก ของรายการพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับ เป็นการเจอกันระหว่างไทยกับฝรั่งเศสครับนักชกในมุมน้ำเงินครับคุกกี้เคอร์โนครับ นักชกจากฝรั่งเศสครับ จะเปิดศึกปะทะกับทางด้านเชฟตอคงอิน นี่ครับ ชื่อทางหน้าจอนั้นนักชกในมุมน้ำเงินขอเปลี่ยนนะครับแม่ จริงๆแล้วนั้นเป็นทางด้านเป็นชื่อกูกี้เคอร์โนครับ ปัจจุบันนั้นเจ้ากูกี้ครับในวัย ยี่สิบสาม ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเชฟตอคงอินครับนายชาดาจินโตครับจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในวัยสิบห้าปี สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ เป็นอีกนักชกจากตอคงอินครับ มาวันนี้สองรายแพ้ไปหนึ่งจากสิงห์ดำครับ
เอาละครับ <laughs> อุปกรณ์การชกไม่เรียบร้อยครับทางด้านกูกี้ครับ
เอาละครับ มีปัญหาครับ เดี๋ยวดูว่ามีปัญหาตรงไหนครับ น่าจะเป็นบริเวณกระจับครับ
กระจับไม่เรียบร้อยครับแม่อุปกรณ์สำคัญด้วยครับ ไม่มีกระจับก็ต่อยไม่ได้นะคุณเนจริงครับ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศก่อนครับ
สวยๆงามๆครับ รอยยิ้มข้างสังเวียนครับข้างสังเวียนครับคุณเนจริงครับ นะครับ กองเชียร์ชาวต่างชาติมาตอนนี้เรียกว่าชื่นชอบมวยไทยครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าถัดจากคู่นี้ก็ยังเหลืออีกคู่นะครับในคู่ในรุ่นพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมครับระหว่างทางด้านสามพยัคฆ์เกียรติธีระพงศ์ครับกับทางด้านเจ้ามนต์สวรรค์สอบุญมาก รออยู่ในคู่หน้าครับ นะครับ ดูบรรยากาศครับไม่ว่าจะ เป็นชาวไทยหรือชาวจีนครับรวมไปถึงชาวยุโรปครับต้องบอกว่ามวยไทยนั้น ดังไกลไปทั่วโลกครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเราต้องภูมิใจนะครับศิลปะมวยไทยของเราเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติเอาละครับตอนนี้มาบนเวทีแล้วครับทางด้านคูกี้ครับ ยกที่หนึ่งครับ
กรรมการจะยิงสับมือครับซ้ายกับขวาครับคูกี้ ต้องการปะทะครับยึกยักแหจังหวะเดินเข้ามาเนี่ยคึกคักเลยกันครับคูกี้ซ้ายมานะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
เอาละครับเชฟเดินหน้าเบียดก่อนเลยครับซ้ายมาหลุดครับทางด้านคูกี้ จิ้มลำตัวครับเชฟ
คูกี้นี่พยายามสับศอกซ้ายโต้ครับเอาละครับเกมเปิดครับเชฟ พยายามเดินจี้เดินลุยเข้าหา
วางแข้งมาคืนเลยครับเชฟ เอาละครับเตะขวามาก็สาดซ้ายคืนครับ เอาละครับบวกขึ้นมาซ้าย เชฟพยายามจะจับในครับคุกกี้เสียบมาก่อนครับ
วงในนี่ทางได้คนละดอกครับกรรมการแยกออกมา กรรมการจะยิงเกสรมาลาครับ คุกกี้เตะซ้ายนี่ครับเบรกเกมในลูกเตะซ้ายครับคุกกี้
ครับเดินหน้าเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ สาดเข้ามาอีกครั้งแต่เชฟช้าไม่ได้นะครับคุกกี้แกเร็วครับ
นี่ จังหวะเติมของแกนี่ดีดได้คล่องทางด้านคุกกี้ครับ ซ้ายสะบัดมาแต่ละครั้งนี่เข้าเป้าตลอด
ขวา ของทางด้านเชฟโดนเกี่ยวแล้วตัดทิ้งครับ
จะมาสู้ใหม่ครับเชฟ เดินเข้ามาครับโคกี้พยายามผลักออก แม่จะเป็นไม่เข้าในครับนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมาเป็นชุดครับโคกี้
ครับพยายามจะมัดบนตีด้วยเข่าขวาครับ ไอ้คุกกี้ เชฟก็พยายามจะพุ่งเข้าชนครับ จิ้มด้วยหมัดซ้ายส่งเอามาเป็นชุดเลยครับหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งครับ
โอ้ยบทจะมานี่มาเป็นชุดใหญ่ๆครับทางด้านโคกี้เตะซ้ายต่อยซ้ายตามสุดครับเชฟวงในหาจังหวะเสียบซ้ายเอาคืนทันทีครับ
เอาละครับ คุกกี้เตะซ้ายยาวๆครับเชฟจิ้มลำตัวอุ้ยเต็มท้องครับหมัดขวาดอกนี้ครับ
ทำท่าตัวเอาตัวมาครับทางด้านโคกี้เชฟกดในแล้วเสียบซ้ายทันทีนี่ครับย้ำไปที่บริเวณแผลเดิมครับวงใน
นะครับ ไปแลกกันครับ เอาละครับคุกกี้วางด้วยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วมาโอ้ยมาเป็นชุดเอ้า ไม่รู้กี่หมัดต่อกี่หมัดครับเชฟนี่งอหัวไม่ขึ้นเลยครับเมื่อสักครู่นี้
กว่าจะจับได้ก็รับหมัดไปเกือบเป็นสิบหมัดครับทางด้านเชฟครับ
พยายามจะเตะแล้วต่อยตามครับเด้งด้วยเข่าขวาครับ เชฟเด้งด้วยซ้าย ตอนนี้นี่แหละครับแม่แก้เกมมาถูกทางเลยครับต้องใช้วงในเล่นงานครับ
นี่ครับ เริ่มมัดได้เริ่มเสียบได้โอ้โหลูกนี้สวยงามครับก่อนจากหมดจดงดงามเหลือเกินครับ
เอาละครับซ้ายยาวๆครับ พยายามเล่นงานพับใน โอ้ยเดี๋ยวเตะเข้าไปครับเอาละครับขวางหน้าอยู่ไหม กับมัดบนก่อนครับ ตีด้วยเข่าซ้ายครับ แล้วพยายามจะหาจังหวะยังเด้งตามไม่ได้ครับ
วงในเริ่มสำแดงเดชตลอดครับทางด้านเชฟ แต่ก็มีแข้งซ้ายจากกูกี้ครับอาแล้วครับเกี่ยวระวังเอาจิ้มซ้ายลูกนี้เมาครับหน้าเชฟโดนอีกทีครับ
เอาละครับเด้งเข้ามา ทางด้านเชฟ เอาละครับ พยายามจะขยับเข้าหาครับแม่กูกี้ก็มีอาการช้ามีอาการแผ่วครับชักศอกอุ้ยพยายามจะหลอกครับ เติมด้วยหมัดซ้ายแล้วเหวี่ยงมา เอาละครับเจอเชฟจี้ติดแบบนี้ในกูกี้ออกอาวุธไม่ถนัดครับ
คุกวงในทันทีครับทางด้านเชฟเด้งตีทันทีมาแล้วครับหนักๆกี่ทีจากทางด้านเชฟเด้งตีไปเรื่อยครับ
อ้าวตอนนี้เนี่ยเข้าทางทางด้านเชฟต่อคงอินเลยครับ สับมัดอีกครั้งขวางแล้วง้างสับศอกมาก่อนตีได้ไม่ได้ครับยังช้าไปครับท่านเชฟ
นี่ครับแต่งตัวค่อนข้างช้าครับ อ่า speed เร็วกว่านี้นี่ได้เห็นของดีแน่นอนครับเชฟ
โอ้ยโดนหมัดครับ เดี๋ยวจะเหวี่ยงออกมาหนีไม่ออกครับสู้ในครับทางด้านคุกกี้ อ้าวโอ้ยเข่าขวาของทางด้านเชฟมาอีกแล้วครับ สองดอกเน้นๆเต็มหน้าท้องครับ
นี่นะครับบินตีสบายๆครับวงในจากเชฟเดินหน้าควบต่อครับ ลุยต่อไปพยายามเดินจี้นะครับกรรมการส่งสัญญาณมือครับเตือนนะครับแบบนี้คุกกี้โดนแล้วครับ
นี่เลยครับมาตั้งรับเยอะครับในยกนี้ครับโดนจนได้ครับกรรมการยอดยิ่งเตือนเลยครับ นะครับขวาใน เชฟสับซ้ายแล้วเสียบไม่เสียบเสียบครับ ได้มาหนึ่งจะเติมสองเติมสามนั้นยังคงช้าอยู่ครับ
เอาจนได้ครับวงในจากเชฟเดินหน้าเพิ่มครับ คุกกี้ว่ายังไงอ้าวแล้วครับจิ้มซ้ายมาจิ้มขวามาโดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับเชฟยังไว้ใจไม่ได้ครับ
โอ้โหเตะลำตัวพยายามจะเตะอัดเข้ามาครับแล้วนี่ครับเหวี่ยงเข้าไปตบด้วยซ้าย เตรียมจะขวาเสียบอีกก่อนครับทางด้านเชฟ นี่เลยครับ ต้องอาศัยความดื้อแล้วครับทางด้านเชฟ มาแล้วครับจิ้มด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าครับตีด้วยเข่าซ้ายครับทางด้านเชฟโอ้แล้วมาชุดใหญ่เลยครับ มาอัดไม่อยากเอาแต่มาแล้วครับนี่ครับอย่าให้ได้ต่อยครับโอ้ ต้องรีบไขว่คว้าไว้ครับทางด้านเชฟ
นี่นะครับวงในนี่กระทุ้งหนักๆครับเชฟ คุกกี้มีออกอาการจุกเสียดครับเอาละครับมัดไปเสียบไปครับทางด้านเชฟ เริ่มเดินเกมอีกครั้งครับ
เอาละครับวางด้วยแข้งซ้ายเตะยัดเข้ามาเชฟรัดตี เอาละครับเด้งได้ครับจังหวะของทางด้านเชฟ
นะครับวงในเนี่ยคุกกี้ไม่ค่อยมีหืนครับ แต่พอผลักออกมาได้ก็ตีอ้าวเชฟบรรเลงเพลงเข่าต่อไปครับลากมาตีกดมาเสียบครับ
โอ้นี่แหละครับ จี้ถูกจุดครับคุกกี้ต่อยหมัดไม่ได้ครับ นะครับเชฟต้องขวาต่อครับ คุกกี้ทิ้งด้วยหมัดชุดมาแล้วครับ นี่ครับต้องใช้ไพ่ตายโอ้เอาแล้วเชฟมีอาการช้าครับ
นี่นะครับพอมาได้เอาอาการเริ่มกำเริบครับทางด้านเชฟโดนเข้าไปนี่เมาไปเมามาครับ
โอ้โดนเมื่อไหร่นี่มีอาการเมื่อนั้นเหมือนกันครับ มาครับเหวี่ยงเข้ามาเสียบด้วยขวาก่อนครับ ด้านเชฟครับโอ้ต้องรีบจับครับยืนห่างเป็นแบบนี้แหละครับ
นี่ครับสถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้ครับเชฟจากเกาะต้องเกาะให้จริงให้จังครับมัดในมาแถวซ้ายโอ้โหลูกนี้บินตีครับพละกำลังนี่มีเหลือเฟือครับ
โอ้โห เอาละครับ เชฟเป่าเปล่าเหมือนกันครับคุกกี้ตบมาอีกแล้วครับหมัด จิ้มเข้ามาด้วยหมัดชุด โอ้พยายามจะหลอกต่อยครับแต่เชฟโอ้คว้าไม่ได้ครับเอาละครับต้องวางแข้ง เตะแล้วจับครับ แล้วตีเข้าไป
นี่นะครับต้องบอกว่ากว่าจะตีได้นี่ก็ลงทุนสูงเหลือเกินครับวันนี้ทางด้านเชฟ ฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
เอาละครับ เสียบด้วยเข่าขวา จับมัดในมาเด้งอีกครั้งครับ นี่แหละครับ แยกครับแยก
กรรมการสับมือครับเชฟเดินต่อครับมีทางด้านมาตบขึ้นมาจากคุกกี้ครับ อ้าวซ้ายมา กว่าจะจับได้รับไปพอสมควรครับเชฟเนี่ยตีได้ครับตีอยู่หน้ามุมแดงนะครับลากไปตีไปเสียบไป
ทางด้านคุกกี้ก็พยายามจะเคาะลำตัวครับ เอาละครับเกี่ยวมาคืนด้วยแข้งขวาครับ เชฟยังเป็นฝ่ายเบียด คุกกี้จิ้มด้วยหมัดซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาครับเชฟ อาวุธอื่นนี่เอาพักไว้ก่อนครับขอวงในครับเชฟ
ลุ้นวงในเท่านั้นครับอาวุธที่ตัวเองถนัดนะครับเชฟ เดินหน้าลุยต่อไป
เอาครับวางด้วยแข้งซ้าย เชฟยัดเลยครับ เอาละครับ แยกออกมา ในช่วงท้ายเกมครับ
ครับเดินหน้าลุยต่อครับเชฟ เดินหน้าเข้าไปมีแข้งซ้ายเข้ามาจากคุกกี้เชฟพยายามสับศอกซ้ายครับไล่ตอนอยู่หน้าบ้านของทางนั้นคุกกี้นะครับจับในเสียบไป
เอาละครับ และครบสามยกครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่หกของรายการครับ ระหว่างทางด้านเจ้า คูกี้เคอร์โนครับนักชกจากฝรั่งเศสในมุมน้ำเงินกับเชฟตอคงอินครับ ดูจังหวะเด้งซ้าย แล้วเสียบขวาครับโอ้โห ให้ปล่อยอยู่ห่างไม่ได้เลยครับเพราะนี่ครับถ้าอยู่ห่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ สะบักสะบอมไปด้วยหมัดครับเชฟ ต้องไขว่คว้าเพื่อที่จะจับในตีตามเกมของตัวเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผลการตัดสินครับจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Fighter for blue and red corner, Max Muay Thai Facebook page. Both fighters receive our fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Chef ต่อคงเอ